วันนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆป้ารัตนาพี่บุญธรรม นะฮะแล้วก็สมมติถ้าเราดูจากเนื้อเรื่องเนี่ยชื่อเรื่องชื่อเสือเผ่นหนึ่งนะครับและเนื้อเรื่องเป็นยังไงครับพี่พศฮะ
เออเดี๋ยวเรื่องก็ไปดู
ครับถามนิดนึงผมอยากทราบถึงจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรครับพี่พศฮะ
คือจุดเริ่มต้นก็คือไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนรถไฟใช่ไหมครับแล้วพอดีเห็นเห็นคนหนึ่งเราก็คิด
ตอนนี้มันมันเหมือนแบบว่ามัน มันจบแล้วหรือเปล่า <laughs> ก็คือเราแบบ move on อยากไปทำงานต่อเนี่ยค่ะ ก็ไม่ คือใครจะคิดอะไรกับเราเนี่ยเราแบบไม่สามารถที่จะ ไป control ความคิดของเขาได้ คือมันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็เป็นความคิดเห็นของเขาเนี่ยค่ะ คือเราเราไม่สามารถตามใจคนร้อยคนได้นะคะ ตอนแรกหนูงงนะ หนูงงว่า อุ้ย มันเกิดอะไรขึ้น แบบอยู่ๆก็แบบว่า อุ้ยมีคนมาเม้นอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ยังไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่รู้ข่าวที่มีคนโทรมาอะไรเงี้ยว่าแบบอุ้ยมีคนแบบปั่น Twitter อยู่นะอย่าตกใจนะอะไรเงี้ย เราก็ยังแบบเออหรอ เราก็ไม่สนใจแล้วนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ เราคิดว่าตอนตอนแรกอะตอนแรกหนูก็คือเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าอื่นอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบข่าวอื่นเงี้ยค่ะ หนูก็นึกว่าแบบเอ้ยมันคงเป็น คงเป็นวัฏจักรหรือเปล่า คงเป็นแบบเอ้ยเรื่องปกติที่แบบ
ก็ผ่านไป
ใช่คงแบบเอ้ยคนเขาแบบโยงมาแล้วก็แบบ เป็นวัฏจักรอะไรเงี้ยแบบเออแบบให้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 แบบบทนางร้าย <laughs> เออเราก็เราก็เราก็งงงๆอยู่แล้วก็คิดเราก็ยังไม่คิดอะไรจนแบบ ที่บ้านเราโทรมาอาม่าโทรมาแล้วแบบว่าจุดที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราแบบอ่าออกมาพูดหน่อยละกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือที่บ้านโทรมาแบบอาม่าโทรมาเราเรารู้สึกว่าเราแคร์คนที่เราแคร์แล้วก็แบบเราแคร์คนที่เรารัก เรารู้สึกว่าเออ มัน มัน เราไม่อยากให้เขาเป็นห่วง เออ หนูก็รู้สึกว่าคนที่เขาด่าเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเขา เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วก็คือ เราตัวเราเป็นยังไงเรารู้ แล้วก็ยิ่งหนูเอามาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ คือเจอคนในวงการด้วยคนที่แบบทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจเขาก็รู้ว่าแบบว่าเออเบื้องหลังเนี่ยคือมันมันไม่ได้มีกันสองต่อสอง ค่ะมันแบบทีมงานแบบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแบบเยอะไปหมด แล้วก็มีการแบบผ่านทีมผ่านอะไรผ่านแบบหลายสิ่งกว่ากว่าจะ ส่วนของคอนเทนต์เนี่ยก็คือ ปกติแล้วอ่ะคือนุ่นกับพี่นิกกี้ด้วยความที่สนิทกันมานานมากแบบตั้งแต่อยู่แบบ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้จัดการเดียวกันอยู่กันแบบน่าจะ เจ็ดแปด ปีได้ที่รู้จักกันมาเขาก็จะเห็นเราตั้งแต่แบบที่แบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็นวัยแบบวัยใสอะไรเงี้ยค่ะจนแบบว่าเออเขาชวนเราไปออก YouTube วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ที่แบบให้โอกาสค่ะเขาก็แบบเออเหมือนแบบเอ้ยลองแบบเล่นแนวนี้ดูบ้างสิอะไรเงี้ยเออแบบลองแบบเปลี่ยนลุคดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคือหนูก็รู้ว่าช่องช่องพี่นิกกี้แบบเป็นเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงเราก็แบบช่วยผลักดันพี่เรา
เออเออ
อ่าเพราะว่าพี่พี่เราเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าคอยแบบนุ่นไปรายการนี้ไหมไปงานนี้ไหมก็คือแบบว่าคือช่วยผลักดันกันคือเป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยแล้วหนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอดเราก็จะเรียกว่าลูกพี่เออพี่ลูกพี่จะเอายังไงลูกพี่บอกมาเดี๋ยวหนูโอเคหนูได้หมดหนูช่วย
ก็คือความหมายของนุ่นหมายความว่าพี่นิกกี้เขาต้องการให้เรา
ก็คือ ช่วยกันผลักดันกันเราที่ไม่ไม่คือคือเหมือนแบบว่าคือเหมือนแบบเราช่วยกันผลักดันกันคือเราก็เล่นคือเวลาเราเป็นคนทำงานที่แบบเราจริงจังแล้วเราก็ทำอะไรอะทำสุด
อยาก อืม
แล้วเราก็เหมือนแบบไม่อยากมาเสียใจตอนหลังว่าทำไมถึงทำไม่สุดหรือแบบทำไมถึงเราทำงานไม่เต็มที่ในส่วนที่เราจะสามารถเต็มที่มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่เขาบอก
ใช่เราก็แบบก่อนเวลาเล่นอ่ะเราก็จะแบบเอ้ยอ่ะขอโทษขออนุญาตนะคะก็คือแบบแบบว่ามึงมึงขอมายัง <laughs> เราก็จะแบบมึงขอมายังลูกพี่มึงเล่นได้นะ <laughs> อย่างเงี้ย
อันนี้หมายถึงว่าขอก้อยมาแล้วหรือยัง
เออใช่
และเขาตอบมาว่า
เขาบอกว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเขาทำ YouTube เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าถามว่าความรู้สึกตอนนี้หนูรู้สึกว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่มันทำไปแล้วแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วมันก็มันออกไปแล้วอะค่ะก็หนูก็หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูไม่ไม่รับฟังเลยหนูก็มีคนที่เข้ามาแนะนำแล้วก็แบบเหมือนคนที่ที่หวังดีแฟนคลับที่หวังดีอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คอยแนะนำว่าแบบว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็รับฟังไม่ได้ไม่ได้คุยค่ะอ๋อไม่ไม่ไม่ได้สนิทค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ มันมีอะไรไม่ได้เลยค่ะถ้าคือแบบแบบว่าใครที่แบบคอยติดตามตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยตั้งแต่ดูก็คือจะรู้ว่าแบบไม่ไม่มีอะไรแล้วก็แล้วก็คลิปที่นุ่นแบบถ่ายแกล้งไก่พี่นิกกี้ก็คือพี่คนที่พี่นิกกี้อ่ะคุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนคุยหนูคือไปตามไปดูที่ตะกองตลอดก็คือมันจะไม่มันไม่มีอะไรเลยเราไม่สามารถ control ความคิดใครได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เข้าใจว่าแบบทุกคนนะมันมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกคนเป็นมนุษย์มีมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติคือเราพอเรามองออกมองกลับมาแล้วเรามีสติในการมองกลับไปก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะมันมันก็เป็นอารมณ์ของมนุษย์ หนูเข้าใจว่าเขาแบบกำลังรออยู่ แล้วหนูก็เชียร์เขาตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดว่า
ให้เขาไป
เออเพราะเรารู้ว่าพี่เรารักคนนี้จริงเออเรารู้ตลอดเนี่ยค่ะ มีค่ะมีมีค่ะว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่า ขอโทษนะน้องน้องโดนทัวร์ลงเลยอะไรเงี้ยบอกเออไม่เป็นไรพี่ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ ผลงานที่เราทำออกไป เราไม่ได้แบบคิดร้ายกับใคร หรือเราไม่ได้แบบมีเจตนาว่าเราแบบ จะไปทิ่มแทงใคร เราเจตนาคือเราอยากให้คนดูมีความสุข อยากให้ เอฟ ซี ที่ดูมีความสุข แล้วก็อยากให้ได้ทุกคนมีรอยยิ้ม เราไม่ได้แบบออกไปแบบให้ทุกคนแบบไปทำร้ายใครอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอะหนูเป็นแต่กับช่องพี่นิกกี้นะเออเพราะว่าแบบว่าหนูไม่ได้คือตัวตนหนูปกติอะหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตจริง <laughs> ในชีวิตจริงหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ คือเขาเคยบอกเราแล้วว่าไม่ใช่เราไงเราก็เลยเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเลย มันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็ มัน ก็อย่างที่บอกว่าเรา control ความคิดเห็นใครไม่ได้เขามีสิทธิที่จะแสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เครียดหนูไปวัดอะหนูสวดมนต์ปกติแบบหนูสวดนโมเลยไปเก้าจบเลย จากสามจบหนูรู้ตัวอีกทีจบที่เก้าแล้ว ไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเออ หนูแบบไม่สามารถ control ความคิดของแบบแต่ละคนได้ก็ แต่ว่า ในชีวิตจริงอะเราแบบเราเป็นยังไงเรารู้คนที่ทำงานรู้และคนรอบข้างรู้อย่างเงี้ยค่ะก็แค่นี้หนูก็แบบโอเคแล้ว เข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่ต้นไปถ่ายงานอะไรเงี้ยเขาไม่หึงเขาเข้าใจเขาเข้าใจว่าเป็นงานเป็นทุกอย่าง มีเคยเจอกันค่ะ เคยเจอกันที่กองที่ไปถ่ายครอบครัวคือส่วนใหญ่เขาก็จะให้กำลังใจแล้วก็ไม่ไม่แบบมาถาม มาถามแบบจี้เรา
เอา
เพราะว่าเขาเขารู้ว่าเราเหมือนแบบมีปม
หมายถึงว่า
มีปมในเรื่องแบบเราโดนเคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบความรู้สึกตอนที่แบบคนแบบถาโถมเราอะมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโดนลุม แล้วก็แบบ เหมือนความรู้สึกนั้นอะมันย้อนกลับมา
อ๋อในในตอนนั้นที่ทำให้เรารู้สึก
ใช่ ใช่ แล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นความรู้สึกเดิมแบบนี้อีกแล้วเหรอที่เราเราต้องเราต้องเจอแบบนี้อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะน้องพี่มีน้องพี่มีคำถามค่ะ
อันนุ่นกับภาพที่เราโพสต์ล่าสุดอ่าก่อนหน้านี้ที่เราลงไปเนาะภาพให้ให้อาหารน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะนุ่นขาอืม แฟนๆก็แบบจับตามองแบบภาพนั้นเป็นพิเศษมันเอออยากอาจจะเออมันดูพอดีพอดีพอดี
จังหวะมันดูพอดี
จริงๆอะวันนั้นน่ะเอ่อคุยกับทีมทีมที่แบบปกติจะมีแก๊งทำบุญกันอยู่แล้ว
อืม
คือเราอะไปหล่อพระแต่ก่อนไปหล่อพระเราจะไปให้อาหารหมาก่อนที่เกาะเกาะสุนัขค่ะที่นครปฐมค่ะแล้วก็แวะให้วัดแถวนั้น
อืม
ซึ่งมันแบบมัน plan มันหมดอยู่แล้ว แล้วก็ทุกอย่างมันก็ run มาแบบแบบเรียกว่าอะไรอะจังหวะนรก <laughs> แต่ว่าเราก็เราคือเป็นเราเป็นเราเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยมีเรื่องแล้วเราไปทำบุญนะคือคือเราเป็นคนทำบุญมาตั้งแต่แต่ไหนอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
เออจังหวะนั้นเรา แต่เห็นคอมเมนต์ต่างๆที่อ่าคนเอาโยงกันใช่ปะ
ครับผมนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับท่านผู้สื่อมวลชนทุกท่านครับสำหรับ
ก็เห็นบ้างค่ะมีมีมาวิ่ง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับเรื่อง
ท่านใดที่มีตั๋วแล้วครับเดี๋ยวอีกสัก
ราวทั้งหมดที่
ไม่ค่ะไม่ได้เกี่ยว
ครู่ครับ หนังเรากำลังจะเริ่มฉายแล้วนะคขออนุญาตเรียนเชิญให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับหรือว่าแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะครับที่
อ่ะ โอเคค่ะ
มีทีมหลังบ้านเก็บข้อมูลค่ะแต่ว่า
มีตัวนะครับที่โขงเรือเลยครับหนังของเรากำลังจะเริ่มฉายแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้านในนะครับที่มีตัวที่โขงเรือเลยครับขอบคุณครับ
ใจเราอะเราก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกว่า ด้วยความที่เราเป็นคนใจดีแล้วเราแบบไม่เคยโกรธใครแล้วก็ไม่เคยอคติกับใครอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เออเราเรายกโทษให้ไม่ต้องมาขอโทษเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากนี้ไปจะไปออกรายการอีกไหม
ค่ะออก
ออกรายการพี่นิกกี้ไหม
ออกรายการใครคะ
พี่นิกกี้ อี พี พิเศษ นั่งรถวนกรุงเทพ
เออหนูจะไปออกไปด่ามันหน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> เออโหสิค่ะ
เพราะว่าอโหสิเนาะ โอเค